กับสบายดีผมแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดตคลิป อ่าดูหน้าเขาเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิงามทำใดพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ฮะก็มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องอันนี้ก็ เขาเรียกต้นอย่างนี้ บ้าน คอยเขาเรียกต้นมะมะค้อมเนาะพี่น้องเนาะเวลามันสุกกะ อันนี้กินได้เนาะพี่น้องเนาะ กินได้คือกัน ก็มาเบิ่งเขาเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิงามทำใดน้ำกัน ผลดีพี่น้องปีนี้ เขาหน้าก็งามอยู่ ให้พี่น้องพูดไกลๆเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งไกลๆ เห็นบ่พี่น้อง ปีนี้งามอยู่ นี่พี่น้องมะคอมพี่น้องเคยเห็นบ่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องนี่ ให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เนี่ยดกๆเลยพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเวลามันสุกก็มันสิเป็นสีดำเนาะพี่น้องเนาะกินกะ หวานหวานเนี่ยพี่น้องต้นนี่หวาน แซ่บอยู่ คนบ้านนอกบ้านนาเขาเพิ่นมักกินกันเนาะพี่น้องเนาะ มันสิหวานอมเปรี้ยวจักหน่อย แซ่บพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ นี่พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง นี่สิเป็นสภาพนี้แหละ อันนี้ก็เขาหน้า ข่อยเองพี่น้อง เขาหน้าสาวนาง chanel แต่เพิ่นบ่ได้ลงมามานี่ เบาดง chanel มาอัปเดตคลิปแทนเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องมาชม ด้านนี้แล้วกัน นี่พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ โอ้ ให้พี่น้องเห็นไกลๆ พี่น้องก็พอประมาณนี้เลยพี่น้อง ก็ถือว่าปกติก็งามอยู่พี่น้อง ปีนี้ เขากำลัง ยังไม่ได้เป็นบ่าวเป็นสาวพี่น้องกำลัง ได้ยักเดือนแล้ววะ จำไม่ได้พี่น้องยังจักเดือนเลย ชมบรรยากาศไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเขาหน้าไปพร้อม แล้วก็ชมบรรยากาศไปนำ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนแดดพี่น้องแดดแดดมานี่ อันนี้ก็ มีต้นไม้พี่น้อง เขาเรียกต้นอย่างว่าอันนี้ จักต้นอิหยังพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งข้าวนาก่อน ใกล้ไปบ่พี่น้องบ่เห็นเนาะ งามอยู่เด้อพี่น้อง ผลดีพี่น้องข้าวนาไผก็งามปีนี้ คันหน้าว่านก็ยังว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ หน้าว่านก็ หญ้าหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าจักมันเป็นหยังเนาะพี่น้องคันหน้าว่านแล้วมันเป็นหยังคือหญ้านะ หญ้าหลาย คันดำมันไคแน่อันนี้เพิ่นดำบ่แล้วพี่น้อง อันนี้เป็นนา นาเหือพี่น้องเพิ่นห้องนาเหือเนาะ เพิ่นบ่ได้ดำนะ พี่น้องอันนี้ด้านนี้ก็สีดำ นี่พี่น้องเชื่อกันประมาณนี้แหละพี่น้อง เขาหน้าไผก็งามปีนี้พี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาฮ้อนคือเก่าคือเก่ามานี่เพราะว่ามาตอน เกือบบ่ายโมงแล้วพี่น้อง มาอัปเดตคลิป ฮ้อนอยู่ ตอนเช้าก็บ่มีเวลาพี่น้องคาแต่เฮ็ด หัวเฮ็ดห้าวเถียงอยู่ ให้พี่น้องดูใกล้ๆ อันนี้ก็ งัวน้อยพี่น้อง งัวน้อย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  งัวน้อยเนาะพี่น้องเพิ่น บ่เป็นหยังพี่น้องงัวน้อยตัวนี้เพิ่นสิ หากินหญ้าตามคันนา เพิ่นสิหากินหญ้าอ่อน มันฮู้พี่น้องงัวตัวนี้ เพิ่นชื่อ น้องสตางค์ น้องสตางค์นะพี่น้อง สตางค์ อิ่มยังหญ้านะสตางค์ นี่พี่น้องจับได้เลยพี่น้อง นี่ดูสตางค์ น้องสตางค์ นี่พี่น้องเพิ่นหากินหญ้าตามคันนา บ่ต้องห่วงพี่น้องเพิ่นฮู้อยู่ นี่อันนี้น้องสตางค์ เนี่ย คันที่เพิ่นเดินมากิน พี่น้องเพิ่น นั่นเด้แม่เพิ่นพี่น้อง งัวก็ฮ้อนแดดมันหลบห่มอยู่พี่น้อง อู้ หน้าก็สิพุ่นแหละพี่น้องดำมงดำสุดพุ่นแหละ พุ่นแหละแล้วก็สิอ้อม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 มาทางนี้พี่น้อง ก็ไปบ่ฮอดพุ่นดอกพู้นที่ประมาณ ประมาณต้นไม้แหละพี่น้องตรงลงไปแนวดิ่งลงไป น้องสตัง กินหญ้าอร่อยไหม แซ่บบ่แซ่บบ่ น้องสตัง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้อง ดูแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ขอบพระคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่บายบาย